นี่คือ
ซอยมังกรอยู่มาไม่เคยเห็นก็ได้เห็นท่วมไปหมดครับ
ท่วม
ท่วมบ้านเขาเลย
ท่วมหนักอ่ะ
ท่วมหนัก
โอ้ดิท่วมไปยันนู่น
แล้วดูดิถังขยะท่วม
โอ้
เข้านะ
ไม่เคยท่วมนะเนี่ยอยู่มาเนี่ย
เข้าบ้านคนเลยดูดิ
หนักมากหนักมาก
ปกติมันไม่ขึ้นถึงเนี่ยนะ
ปีนี้หนักจริง หนักจริงอะไรจริงท่วมจริง
แล้วอีกนิดเดียวแบบทางบ้านขนาดสูงแล้ว
โอ้ย
ป๊าดดูดิดูดิ
ขยะลอยเกลื่อนเลยถังขยะ
อีเขียวเราจะรอดไหมเนี่ยต้องมาอย่างเงี้ย
นี่ คือซอยมังกรนะเนี่ยไม่เคยนะไม่เคยท่วมนะเนี่ย
ไม่เขาเอาไว้ขึ้นเขาไว้ให้บ้าน
ป๊าดพี่น้อง
ท่วม
ต้องรอลุ้นอ่ะ
พี่น้องครับ
ดูดิขยะไปหมดเลย ท่วมหมดเลยดูดิ
พี่น้องครับท่วมหมดเลย ซอยมังกรไม่เคยท่วมอยู่มา
น่าจะได้เสื้ออามาใส่
ปีนี้ท่วมหมดเลยไม่เหลือ
ได้หรือเปล่า เสื้ออาเขาก็ต้องเอาไปตากรวมทั้งหมด
ท่วมจริงดูดิ
แต่ช่วงนู้นจะสูงเนี่ยตรงเนี้ยต่ำ ท่วมเข้าบ้าน
ป๊าด
ดูดิท่วมจนแบบว่าไม่รู้
หนักจริงปีนี้
สาหัสสาหัส
แล้วดู ท่วมเข้าบ้าน
ป๊าด
มองไม่
พี่ลูกพี่ช้าลูกพี่
ได้วิกฤต
ป๊าด
ประเทศไทย
พี่น้องครับ
น้ำด้วยเนี่ยน้ำท่วมบ้าน
ซอยมังกรนะนี่ อยู่มาไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเอ้าอะไรนี่
เมื่อไหร่จะปีหน้าสักที
ปาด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 
ช้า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 
ปาด
ขนาด
ดูดิโอ
ท่วม้
ยดู
แล้วเราจะมา
ทะเล
อื้อหือ
เป็นทะเลเลยซอยมังกรดู
น้ำจองแจงจองแจงอยู่ใต้ท้องรถ
โอ้ กี่ปีกี่ปีอยู่มาไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเอา
เดี๋ยวดูก่อนปีหน้าอาจจะปิดก่อนอาจจะกลางปีอาจจะปิดรถเลย
ปาด 3 ทุ่ม
ดูงบประมาณ
3 ทุ่มจะ4 ทุ่มละ
ถ้าปิดรถได้นี่สบายไม่ต้องมีรถจอดรถจะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่
7ที่7 จ้า
7 กันยา
น้ำท่วมจ้า
ปีนึงเลย
ปาด ตายตายตาย อยู่มาไม่เคยเห็นก็ได้เห็น
ปีสองปีก็รอแล้ว
ท่วมขึ้นไปยันเฟื่องฟ้าแล้ววันนี้ต้องดู
เออเนี่ยตรงเนี้ยเครื่องฟ้า
เพราะแต่ตรงเนี้ยต่ำ
สูงนะ
นี่ไงแกอู้น่าสงสารแกมายืนดู
เออ
น้ำท่วมบ้านเขา
อ๋อ
ท่วม
ไง
น้ำเข้าบ้านเขาหมดเลยนะดูดิ
เข้าไปในบ้านนะ โอ้โหดูตรงนี้
กระสอบทรายยังเอาไม่อยู่เลยอ่ะ
ดูซอยวัดนี่
เออ
โอ
โอ้้ยดูดูดูท่วมหมดเลย โอ้ยคือดูดูดู
เนี่ยขนาดนี้ยังท่วมมันมีหน้าละพี่แสนน้ำท่วม
เอาแล้วพรุ่งนี้เราจะรอดไหมเนี่ยมีโอเขียวเราเนี่ย อ่ะไอเขียวจะรอดไหมพรุ่งนี้
ไม่รอดก็วิน
เขียวไม่น่า
ไม่รอด
วินจะมีให้ขี่หรือเปล่า
รอดอ่ะ
เออวินจะมีให้หรือเปล่าเนี่ย
ฉุกเฉิน
เช้าก็น่าจะแห้งเลยเนี่ย
เช้าไหมถ้ามันไม่ตก
ระบายไม่ทันหรอมันตกทั้ง
เออ
โอ้มีหน้าละมัน
คืน
โอ้ดูป๊า
ท่วม นู่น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 
ด ดูดิ
ท่วมจริงปกติไม่เคยท่วม
ใช่เพราะว่ามันตกมาตั้งแต่เย็นแล้ว
ไม่เคยท่วมอ่ะ
ซอยนี้ไม่เคยท่วมเลยนะ
เนี่ยท่วมเพราะว่ามอไซค์มัน
ตรงเนี้ยสูงไม่เคยท่วมเลยน้ำอ่ะ
ถนนก็แบบ
งึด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 
เออ ไปดูไปลุ้นบ้านเราดิว่าจะท่วมไหม
โอ้ถ้าตรงนั้น